โอเคเนาะ อย่าเข้ามา ยังมาเรื่อยๆก็ได้ อิงตามที่ว่าทางคือป่าผู้ทอนเนาะเพิ่นเสนอมาว่าอยากให้มาสวยทางโรงเรียนบ้านดอนม่วงเลยได้รับทุนมาสามร้อยดอลลาร์หรือว่าสามล้านกีบซึ่งทุนทั้งหมดก็คือสามล้านเก้าแสนสามสิบเก้าพันห้าร้อยเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนก็คือให้ทั้งสองโรงเรียนพอดีว่างบที่ว่าเฮาได้มานี่ก็พอดีหมดในงวดนี้เนาะ
ทั่วขอบมุกขอบใจนำลายเด้อ
ขอแสดงความขอบใจเนาะ
พ่อตาเกือนเอาได้ขอบมุกขอบใจน้ำลูกน้ำล้านบ่หรือบ่ท่วมบ้านเกิดเมืองนอน เห็นกับหูกับตาที่ขอบมุกขอบใจน้ำลูกน้ำล้านกันเว้ากันทั้งเว้าทั้งไห้น้ำให้ลูกให้หลานเห็น
เขาจะได้เปลี่ยนแผนเพราะว่าน้องๆนักเรียนหิวข้าวเนาะฉะนั้นเขาจะมอบอานาอานาแนวขนมก่อนเนาะฉะนั้นให้ทุกคนเรียนแถวกันขึ้นมาเด้ออ่ะฉะนั้นทีมงานเฮาสวยเนี่ยเรียนแถวกันโอ้ย อานาเดี๋ยวอานาเรียนแถวกันนางก็นางได้นางได้แล้วก็คอยเรียนแถวกันได้แล้วละยางออกทางคุณเด้อคุณเด้อเดียว แถวเดียวก็ได้แถวเดียวอันนั้น
ยางต่อยางยางต่อเอาไป
อ่าข้างหลังบ่เรียนแถวก็ได้แต่ว่าแถวหนึ่งให้เรียนเนาะการยางออกไปทางนี้เนาะ บ่เรียนยาวก็ได้เรียนแถวนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลาหับหับอันน่ะ
นี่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 
อาจารย์ช่วยกันได้เด้อช่วยกันแจกเนาะ
ให้ให้ออกเรียกแถวก็ออกไปเลยเด้อ
อาจารย์ยางไปทางรถเลยมันไป
มานี่มานี่
อันน่ะแก้วออกลองหับเนาะอาจารย์หับแบบนี้เนาะ
ต่อล้างกันออก
พุ่นไปพุ่น
นี่นะให้เจ้าต่อมานี่นี่นี่
แล้วให้เพิ่นออกไปพุ่นเนาะให้ออกทางรถเคลียร์พื้นที่นำมันเนาะ อ่าโอเคเนาะ ให้คนละทงเนาะอาจารย์เนาะโอเคอันนั้นเริ่มเลยก็ได้ และออกไปพุ่นเด้อ อ่าลีกให้เด้อ
นกก็ลูกเออ
โอเคออกไปพุ่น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  พุ่นพุ่นบ่อาณาให้อาณาอาจารย์เลยให้เพิ่นย่างไปทางพี่มันจะเป็นระเบียบแล้วเขาถ่ายหูมันงามพี่พี่
ให้เป็นระเบียบ
ออกไปทางพุ่น ออกไปพุ่นไปรถพุ่นอีกอัน อันนาห้านะเนาะไปเรียนเรียนแบบนี้บ่ให้เด็กหน่อยออกเนาะให้เข้าไปพุ่น โอเค มาเลยเนาะ มาเลย โอเค ไปเลยไปทางพุ่นเลย ไปทางพุ่นเนาะ โอเค ไปพุ่น ช่วยแจกเลยนะ โอเค อ่ะออกไปพุ่น โอเค
กินเลยจะได้เอาไหมบัดนี้เอาไหมใจ
คุณ
เอาเอาพี่
เอาไปแจกแบ่งให้
ยังอีกเลยนะ
แจกให้ยังยังคนโตได้หน่อยให้มากขนมนี้
ออกออกออก
มาเออแลนกุลโลด
พี่ยังมาพี่ยังมาพี่
โอเค ฮะ ผู้ใดผู้ใดอยากออกเนาะบนเรียนแถวกันก็ได้มาไปเยี่ยมอยู่ใกล้ๆเลย ยังมายังมาเรื่อยๆเลยโอเค เออ หาแจกไว้ไว้นะผู้ทางหลังหิวเขา อ่า
ยังมาพี่ยังมาพี่ ยังมาพี่
โอเคเนาะอ่าทางหลังยังมายังมายังมาเรื่อยๆก็ได้อะนะเพราะว่าขนมอะนะเขาเตรียมไว้อยู่
อย่าเข้ามาคน ออกพี่ ออกพี่
โอเค อ่า เออ พี่ออกมาพุ่นออกมาพุ่น อ่าเอาไปแถวอ่าเอาไปแถว ออกมาหมด เอามาไว้ไว้ ผู้ใหญ่กับมามาไป เพิ่นขึ้นว่าให้แต่เด็กหน่อยแล้วเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นบ่มา โอเคอ่ะมาได้เด้อผู้ทางหลังหิวเขา อ่า อ่า ยางมาโลดเนาะ โอเค อ่า เออ ปฐมน่ะสิต่างกับมัธยมหน่อยหนึง
ยางมาพี่ก็ได้ลูกยางมายางมาหาเพิ่นน่ะ
อ่ายางมาแม่
มานี่
อ่า อ่ายางมาโลดบ่ต้องง่ายได้เขากล่องมือเพิ่น
นี่ยางมาทางนาเพิ่นก็ได้
หลีกบ่พ้นเนาะ อ่ามาทางหลังได้เบิดแล้วบ่
มาแม่ผู้ได้โฮมไม่นะ มาเด้อมาเด้อผู้ได้หาพวงควันก็ได้เงินก็มาคือเก่า คุณทอนคุณทอน
อ่าผู้ใดได้รางวัลเมื่อกี้ก็มาคือเก่าเนาะ
ไปนา
อ่า
จักบ่หนามันสิไปล้างแล้ว นี่ยังว่าสี่อยู่ปรับ
อ่า เมื่อบ่ได้เบิดแล้วบ่ทั้งคมใหม่เด้ได้แล้วบ่คมใหม่เด้
ไอ้
มาเมื่อเนาะ
บอกมึงมาเมดมาหัน
ไปบ่ เนาะวันนี้อันน่ะโต๊ะที่เรือน่ะไปย้ายให้อันน่ะคณะกรรมการเฮานำแหน่ครูอาจารย์
มาเลยแม่
เด้ โอเคอ่ะ
โอ้ย
เมื่อต่อ โอเคเนาะ กินข้าวกินกินแล้วแล้วก็กลับขึ้นมาบอกเก่าเนาะเพราะว่ากิจกรรมเฮายังบ่จบเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาแสดงความสามารถเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวแล้วพิธีค่ะเตรียมขึ้นมาได้เด้อ
ซึ่งอันนี้ก็แม่นอุปกรณ์ที่ว่าพวกเราได้เตรียมมาเพื่อจะแจกจ่ายให้น้องๆนักเรียนเนาะซึ่งมีอุปกรณ์การเรียนให้ทั้งสองโรงเรียนก็คือม.ต้นแล้วก็ประถมเนาะซึ่งก็มีอ่าชุดกีฬาแล้วก็มีบานเตะบานส่งกระต๊อแล้วก็ตะนางเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียน
วันนี้อะนะเฮาสิเข้าพิธีเนาะนักเรียนกับฟังนำเดี๋ยวเฮาแล้วพิธีแล้วเฮาก็สิแจกตัวนี้ต่อเนาะบ่ได้เอาเมื่อเด้อเดี๋ยวอะไรหิวข้าวถาแป๊บนึง <laughs> ก่อนอื่นก็ขอแสดงความนับถือมายังอะนะคณะอำนวยการเนาะอำนวยการโรงเรียนบรรดาครูอาจารย์เนาะแล้วก็อ่าเคารพนับถือทางอำนาจการปกครองเนาะที่ว่ามาร่วมในงานมื้อนี้แล้วก็ฮักแพงน้องๆนักเรียนเนาะที่ว่ามาทาพวกเฮาเนาะ ซึ่งในมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะอิงตามที่ว่าทางอ่า ป้าอยู่ทางเมกาเพิ่นเสนอมาว่าอยากให้มาสวยทางโรงเรียนบ้านดอนม่วงเนาะก็คือป้าภูทรเนาะที่ว่าเพิ่นอ่าเพิ่นก็ติดตามมาตลอดเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้เคยได้ลงมาเทื่อนั้น ซึ่งอันนี้ก็ อาณาป่าภูทรเนาะที่ว่าเพิ่นเสนออยากให้มาสวยทางโรงเรียนบ้านดอนม่วง เห็นว่าเป็นบ้านเกิดเพิ่นเนาะซึ่งก่อนหน้านั้นก็พ่อเฒ่าเกือนเนาะที่ว่าเป็นผู้ประสานงานไปทางป่าภูทรและป่าภูทรก็จังได้อ่า ติดต่อหาทิพย์เนาะและก็เลยได้รับทุนมาซึ่งเพิ่นก็ส่งทุนมาช่วยเหลือก็คือเพิ่นให้มาอยู่สามร้อยดอลลาร์หรือว่าสามล้านกีบเนาะแล้วก็มียอดเหลือจากโรงเรียนอ่าบ้านนุ่นย่างเนาะซึ่งในอาทิตย์ผ่านมานี้เราก็ได้ไปช่วยเหลือทางโรงเรียนบ้านนุ่นย่างแล้วก็มีงบที่ว่าเหลือจากโรงเรียนนั้นมาเราก็เอามาโฮมใส่กับทุนตัวนี้เนาะซึ่งผู้เพิ่นฝากมาเทื่อก่อนนี่ก็คือจากผู้ที่ว่าบ่ประสงค์ออกนามทางมินนิโซตาหรือว่าอยู่ประเทศ เมกาเนาะแล้วก็มีอ่าแฟนคลับทางฝั่งไทยก็คือผีวาลั่นเนาะแล้วก็มีผีสมานบำรุงน่านแล้วก็มีพ่อใหญ่สเตเวนแก้วแล้วก็หมู่ของเพิ่นซื้อลิกเนาะจากเมกาแล้วก็มีพ่อพ่อโกสนะ โคโคซาโนวงเนาะแล้วก็มีไอต่อทางเมกาเนาะซึ่งทุนทั้งหมดก็คือสามล้านเก้าแสนสามสิบเก้าพันห้าร้อยเนาะซึ่งเฮาไปเฮ็ดหยังแหน่ ที่แรกเฮา plan ก็คือจะให้แต่โรงเรียนประถมเนาะแต่ว่าพอดีอ่ามีโรงเรียนมัธยมที่ว่าอยู่นำกันแล้วก็พอดีคิดไหลงบแล้วก็พอดีพ่อเนาะเฮาก็เลยว่าให้สองโรงเรียนซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาในมื้อนี้ก็มีสองโรงเรียนโรงเรียนอ่ามต้นก็คือให้เป็นสุดกีฬาสองสุดแล้วก็ อ่ามักบ้านเต้หนึ่งหน่วยมักบ้านส่งหนึ่งหน่วยเนาะแล้วก็มีกระต่อสองหน่วยแล้วก็มีตะนางกระต่อหนึ่งซ้ายแล้วก็อุปกรณ์สำหรับโรงเรียน
ประถม
ก็มีสุดกีฬาสองสุดมักบ้านเต้หนึ่งหน่วยบ้านส่งหนึ่งหน่วยแล้วก็กระต่อ อ่าหนึ่งสองหน่วยเนาะแล้วก็ตะนางหนึ่งซ้าย แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนก็คือให้ทั้งสองโรงเรียนก็คือมีอ่าปึ้มเนาะที่จัดมาก็คือสองร้อยสามสิบเจ็ดสุดแล้วก็ขนมเนาะ อันนี้ก็แม่นอ่าสิ่งที่เราเตรียมมาแล้วก็มีรายจ่ายอื่นๆเนาะก็คือจะซื้ออ่าถุงยางแพ็กอันนี้เนาะก็มีอยู่สี่พันกีบแล้วก็มีขนมห้าสิบพันเนาะเพราะว่ามีเครื่องเป็นหยังงบเฮาน้อยมื้อนี้บ่แม่นงบน้อยเนาะเพราะว่ามันมีเครื่องเรืออ่าบ่แม่นเครื่องเรือแบบว่าเขาเคยไปสวยโรงเรียนบ่อนอื่นแล้วเขาบ่มา เขาบ่มาแล้วเขาก็เลยจงมางวดนี้ฉะนั้นเขาก็เลยได้ อ่าซื้อตืมแต่สุดเดียวเนาะ แล้วก็ ก็ปกติเขาสิสนับสนุนครัวซาแต่ว่าคือสิบ่มีเนาะอยู่นี่ แล้วก็มีน้ำมันรถเนาะน้ำมันรถเอ่อสองแสนกีบเนาะแล้วก็มีเลี้ยงข้าวทีมงานกินข้าวกินน้ำซื้อมาแสนหนึ่งเนาะซึ่งถ้าจ่ายตามนี้ก็คือจะเหลืออยู่ สิบแปดพันห้าร้อยกีบแต่ว่าตอนเฮามาเฮาได้ซื้อขนมเพิ่มอีกอ่าแปดสิบสาม แปดสิบสองพันแล้วก็มาให้น้องๆเมื่อกี้นี่ก็คือเป็นงบของตัวเองออกเนาะบ่ได้เกี่ยวกับงบตัวนี้ก็พอดีว่างบที่ว่าเฮาได้มานี่ก็พอดีหมดในงวดนี้เนาะเมื่อกี้ว่ามีครัวซามีผู้ใด บ่ได้มาแม่นบ่อ๋อเพิ่นบ่ได้มาเนาะอันนี้ก็คือเป็นงบทั้งหมดฉะนั้นเฮาก็สิมอบให้ตอนนี้เลยเนาะก็สิอันน่ะสูตรอุปกรณ์การกีฬานี่ก็คือมอบให้โรงเรียนเนาะบ่ได้มอบให้รายบุคคลฉะนั้นก็มอบให้ทางครูอาจารย์เป็นผู้เก็บกำรักษาเนาะอ่าอันนี้ก็ขอมอบเนาะ
ข้าพเจ้าถือว่าสื่อทองดีมุกจิตเนาะเป็นผอโรงเรียนเนาะ ถือว่าดีมุกดีใจเนาะที่ทางทีมงานอันทิพดาพรเนาะเอาอุปกรณ์เนาะมอบให้อยู่ในโรงเรียนของเฮาแล้วก็ มีปึ้มมีซอเนาะมีกระตอ และมีสุดกีฬามามอบให้น้องน้อยนักเรียน อยู่ในนี้เนาะ ถือว่าขอมุกขอบใจนำหลายเด้อทีมงาน มุทุกผู้ทุกคน
ต้องขอบใจนะทางทางหวยทึนเนาะ
โอ้นี่ก่อน
สั้นเนาะถือว่าขอมุกขอบใจน้ำผู้ให้ขึ้นเนาะ ทีมงานของอันอันอัน
thip channel
แฟนคลับบ่
แม่น
แฟนคลับของอัน thip channel เนาะ ถือว่าขอบใจหลายๆเด้อรู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้ขึ้น เพิ่นมาสวยเนาะให้น้องน้อยนักเรียนเฮาเนาะ ถือว่าดีมุกดีใจหลายว่าซะ
ผมมุกขอบใจน้ำ
อันนี้เนาะหมายความว่าก็ถือว่า
ลูกน้ำลานได้
เอ่อถือว่ามาในฮอดมื้อนี้เนาะก็ถือว่าทางทีมงานช่วยเหลือทางน้องน้อยนักเรียนของเฮาแล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ
ไปเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคนต่อไปก่อน
เออจังซั่นขอแสดงความขอบใจเนาะ เออเพื่อที่มีหน้ามาประกอบส่วน
บอลหมดนะนี่นี่ไหมบอลหมดนะ
เพื่อให้ส่งเสริม
ย้ำออก
เอ่อน้องน้อยมาน้องน้อยมหาชนนักเรียนเพื่อให้มีความก้าวหน้ามีความเห่าหันต่อหน้าที่การทำเฮียนเนาะเออจังซั่นขอขอบคุณขอบใจทางทีมงานเนาะเออที่มาช่วยเหลืออุ้มสู้อยู่โน้น
แต่หมดนะเออ
อ่าที่มาประกอบส่วนส่งเสริมให้น้องน้อยนักเรียนเฮาเพื่อมีให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะเออจังซั่นขอขอบใจทั้งอ่าทีมงานเนาะเออให้มีสุขภาพเข้มแข็งเออให้มีความจงรักภักดีเออให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเอาขอจบ
สาธุ อันน่ะอีพอซื้อหยังเกาะเป็นเป็นหยัง
อ่าเออผู้ผู้ใหญ่ผู้
ผู้ แนวเล่าแนวโฮม
โอ้เป็นแนวโฮมบ่
เออประธานในโฮม
เป็นทหารแนวโฮมเนาะ
เออผู้นามสกุลสุประจักษ์
อ๋อโดยโดย
อืม
ขอบใจน้ำหลวงน้ำดานมาหอดมาถึงมือนี่เห็นกับหูกับตาเสนอชื่อให้ทั้งลูกทั้งหลานเห็น พ่อตาเกือนนามสกุลชูลินทาผู้ที่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองมาหมด โสไม่ได้ทุกคนมาแล้วยังแต่เฮานี่อยู่ในบ้านนี่อายุก็สูงกว่ากันเว้ากันทั้งเว้าทั้งไห้น้ำให้ลูกให้หลานเห็นบ่มีหยังอันจะว่าจะครอบครัวหรือว่าอยู่ในบ้านในเมืองเฮานี่คือเห็นว่าหลานหันเป็นผู้ที่บอนเกิดบ้านเกิดเมืองนอนพังแท้เพชรบื้อจังว่าบ่ปะบ่ทิมตั้งแต่พุ่นละแต่อ้ายพุ่นมาต่อนางจะโทมาต่อตู้นี่คันเธอก็ได้มาละชุดหนึ่งมาบ้านในหอโต้เองนี่ก็ฉะนั้นจังเฮาได้ขอบมุกขอบใจน้ำลูกน้ำล้านบ่หรือบ่ถ่วมบ้านเกิดเมืองนอนให้ลูกหลานหันให้เบิ่งให้แย่งคือเก่าเลยบ่ให้ป้าให้ทิมเล่าเห็นเล่าใส่เล่าได้พัฒนาคือว่าหั่นล่ะพัฒนาบ้านเมืองให้มันได้ชมความมุ่งมั่นปรารถนาแนวได้ก็บ่ได้ลืมได้ถ่วมบุญคุณของพ่อแม่โตพุ่นละที่เกิดใหม่เกิดได้ใหญ่มาฮอดปัจจุบันนี่เฮาก็ได้สืบทอดไปเมื่อโตก็ยังเฮาเมื่อเฮาก็ยังลูกยังหลานเช่นลูกเช่นหลานบ่ลืมบุญคุณบ่นพังใช้ให้แผ่ใช้บื้อขอบมกขอบใจทั้งบริษัทคือชื่อจะได้ก่อนนี่โอทิป
thip channel
เออเออคันว่าเรื่องบริษัทเนี่ยฮู้ก็ใกล้แล้วมันเป็นคือจังซั่นล่ะกันอยากให้ลูกหลานหันเฮานี่ขอบมกขอบใจมาฮอดมาถึงมื้อนี้วันที่สิบหกบ่มื้อนี้วันที่สิบแปดเห็นกับหูกับตาที่กี้กับบ่นาสิเห็นได้หากมันเกิดมาให้เฮาเห็นกับหูกับตาให้ลูกให้หลานนั่นได้ฮับแล้วเครื่องผลบ่บริจาคนี่โรงเรียนเฮานี่มันมีช่องแหงอยู่นี่ประถมมัธยมอยู่นำกันก็เจ้าเพื่อนมามอบเม่นเค้นคืนให้ทั้งนี้ก็ได้ฮับขอบมุกขอบใจน้ำลูกน้ำหลานก็บ่มีหยังจะตอบสนองคุณให้ลูกหลานหั่นนอนรับได้เงินพันนอนพันได้เงินตื่นนอนหมื่นได้เงินแสนแบนมือได้แก้วความเว้าพระตานี่แล้วจื้อจำได้เว้ยเน้อว่าเจ้าเจ้าหาว่าพญาพญาใช้นับแต่นี้ต่อไปหาเงินให้ได้เงินหาทองให้ได้ทองเงินได้น้องทองไหลมานับแต่นี้ต่อไปเด้อให้อยู่ดีมีแห้งประกุมอยู่ทั้งบริษัทหมดแล้วเว้ยให้เบิ่งให้แย่งบ่ให้ป้าให้ทีมเออเอาหมดเท่านั้นละขอมกขอบใจน้ำหลวงเราเห็นกับผู้ดูกับตาเลยเอาอยู่ดีไม่แห้งประกุมจุ่มเย็น
อานาเนาะเครื่องย้ำขึ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะผู้เมื่อกี้อธิบายบ่ละเอียดอ่าเครื่องที่เฮามามอบในนี้ก็จะมีมูลค่าประมาณหกหรือเจ็ดล้านเนาะเฮาบ่ได้สรุปเพราะว่าเฮาอะนะมันมันมันมีที่เหลือมาแต่หม้องอื่นหั้นนะแล้วเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ลงค่าใช้จ่ายใส่ในหั้นเนาะแต่ว่าคันลงก็สิประมาณหม้องหกเจ็ดล้านนั่นแหละบัดนี้เฮาก็สิแจกอันนี้ให้น้องๆนักเรียนเนาะฮัลโหลฮัลโหลอานาบัดนี้เฮาเตรียมเนาะอ่าเฮาเตรียมคือเก่าเนาะแล้วเฮาก็มาหับอยู่นี่หับอยู่นี่หับอยู่นี่แล้วเฮาสิย่างออกทางนี้เนาะ <laughs> อ่าเฮาสิย่างออกทางนี้เนาะเฮาสิบ่ได้ย่างออกทางนั้นอ่าหม้อหม้อต้นประถมเนาะหับคือกันหมดเนาะฉะนั้นให้ทุกคนมาเข้าแถวคือเก่าเด้ออาจารย์อาจารย์ยืนตรงนี้เนาะบ่ให้เด็กน้อยออกทางนี้ให้เด็กน้อยมาพี่โอเคแต่ว่าบ่ให้รักก่อนโอเคอ่ะอาณาอาจารย์มาสวยก็ได้แจกหลายคนก็ได้ถึงแล้วไว้เนาะเพราะว่าปึ้มนี้ยังอยู่หลุมเนาะยังบ่ได้เมื่อแต่ก็มี
ออกเลยออกเลย
แจกแจกกัน
ยางมาก่อนเลยลูก
นี่ก็ได้เออนี่โอเคผู้ใดมานะผู้ใดผู้ใดเห็นมือวางแล้วหับเราได้ลาวบ่ต้องแบบว่าเรียงแถวก็ได้มาวันนี้เลยเออผู้ใดหับมาแล้วผู้นั้นโลด
ย่างรถแถวไทยแถวลาว
นี่ก็ได้จังอาณาแม่
ไปย่างมาเลยย่างไปพูโลดย่างไปพูโลดทางหน้าพูก็ได้
อ่าโอเคยาวทั้งคุณเนาะยาว
มา
อายามาเนาะ
ไม่กล้า
ทางห้องได้ทางห้องไม่ใช่ก็ทางห้องนี่ทางห้องไม่ใส่กองเมื่อกี้นี่ทางห้องแห้งเลยอาจารย์
ร้านอเมริกา
ถ้าเพิ่นถามข้อความนี่นะอันนี้ไม่กล้าผู้ใดไหนทางห้องแห้ง
โอ้ตะกี้เขาเอาเงินให้เรื่อยๆเขาส่งมาเรื่อยๆ
เพิ่นนี่บ่
ว่าซองส่งเขาเรียก
อืม
ตะกี้เขาส่งมาเรื่อยๆเดือนละ
นี่ยังอยู่พุ่นลุงบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้สัมผัสท้อง
มายามายามาโลดยางไปหุ่นยางไปทางนาหุ่นไปทางนา
ลุ
ยางมาโลดบ่ต้องเรียงแถวก็ได้มาอยู่แถวนี้แล้วก็
ลุงเมกา
เป็นได้เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้วบ่คือว่าบ่ได้ใช้
เชีย
อ๋อ
เรื่องมันก็
คนบ้านดอนม่วงนี่บ่
เดินเมือง
ในบ้านเดียวมันบ่โรงเรียนในโรงเรียนมีแต่เฉพาะบ้านนี้บ่นี่
อ่าเพราะว่านี่เขาจะให้คนที่มาเนาะเขาจะบอกค่ะผู้ใดที่บ่มาก็คือบ่ได้
ก็มัธยม มันหลายบ้านเนาะ ทางทางแยกนะทางดอนเกี้ยวเนี่ย
เออส่วนใหญ่ก็ความโรงเรียนอยู่
คือสละสิทธิ์เนาะ
ความมา
ฉะนั้นถ้าผู้ใดที่ว่าฮู้ว่าหมู่
เขา ที่เป็นคิดบ้าน
หมู่เมื่อเนาะโทรนำหมู่มาค่ะเด้อ
ฮอดมได้ก็โรงเรียน
นะก่อนหม้อ
มสี่บ่
ผมว่า
เออ
เพราะว่า
มเจ็ดแล้วไปต่ออยู่บ้านใหม่อีกบ่
เพราะว่าเขา
ฮะ
บัดจบมเจ็ดแล้วไปต่อ
ต้องมามาเนาะมันจึงเท่าเทียมกับผู้อื่น
ไปไปไป เออไกล
เขาเห็นความเท่าเทียมนะ
นั่งโน่นเลยจ้ะ
อ่า
เฮาบ่จือแล้วก็อยู่
นักเรียนเท่าไหร่ก่อสองร้อยสองเอ็ดเนาะตัวเตรียมมาเผื่อ
ในเมือง อยู่ห้องการอยู่เฮา
เออ
อยู่ในห้องการศึกษาคอมมิชชั่น
มันเลือไหวประกาศเท่ากับ
เฮาบ่จือเห็นหน้าก็เลยจือโลดมันเฮิงเลยแล้วสามสิบกว่าปีแล้ว
กิจกรรมตลอดเดือน
เออ
ภาคจากจะไป
บ่ได้บ่ได้ไปหากันเลยบ่
บ่ได้สู่ไป
ได้บ่ได้มาหา
หมอ
คือแล้วมันเถิง
ผู้นั้นบ่ได้เด้อ
หมอกรกันนั่นแหละ
ต้องได้มาเนาะต้องได้มา
เออจันกัน ยังแล้วเราก็ยังซ่อนอยู่
เพราะว่าหมู่บ่ได้ มันต้องได้มาเท่าเทียมกัน
เก่าแล้วแหละ
บัดนี้หมอหมอกันอันอยู่คะแนนกกรรม
หมู่ผู้ใดเมื่อบ้านเนาะยังให้หมู่ได้แล้วพ่อหมู่มา
เป็นบ้านแล้ว บ้านเฮาบ้านเกิดอยู่คะแนน
เออ
เฮามาสู่เมียจังซี่
เออ
แล้วก็เลยมาคะแนนหน้าโรงเรียน
เออ
นี่
มายังมายัง
แต่ยุ่มเขาได้จะมาได้เตะ นกเอาในลูก
โอ้ยลายนะเฮาไปสอนลายหมอ แล้วมาอยู่เดี๋ยวนี้แล้วประจำเลย คิดสิของบำนาญ
สุดแล้วบัดนี้สุดแล้วบัดนี้เนาะมาเป็นสุดแล้วนี่
นักเรียนขาดลายเนาะค่ะเนาะ
ของหมอบำนาญ
นักเรียนขาดลายได้นี่
เพื่อสิได้สุดบ่แม่นง่ายเด้อเนาะย้ายไปย้ายมา
คนคนใดก็
ยังสี่ห้าปีเท่านั้นได้
นี่ไหน บอต้องได้มาหับอยู่นี่เนาะเราจะบอก
เจ้านะ ผู้ชายนี่ฮอดเท่าใด
หกสิบ
อ๋อเนาะผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้มาหับเนาะผู้ใดที่
แต่เก่าก็หกสิบห้า
หกสิบมันสามทีหลัง
ขาดคือบ่ได้
ยังแต่ห้าปีนึงว่ะ
ไม่บอก
จะขึ้นอันเป็นอันหัวหน้าอยู่นี่ได้จักปีแล้ว
ปิดก่อนก่อน ปิดก่อนเลยวันนี้มัธยมเนาะมัธยมมนะอาจารย์
ถ่ายรูปเอ้าถ่ายถ่าย
อ่าแล้วก็ทำมาถ่ายรูป
แกะดีๆได้ทำอีก
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
แกะ
ได้ไว้บ่อาจารย์เอาสวยบ่ ขนมเขาก็เตรียมลายอยู่เลยเรือนี่ สำหรับผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้อะนะอุปกรณ์การเรียนเนาะยังมาหาได้อยู่ ฮะ แม่นผมผมแล้วมาถ่ายรูปเขาสิใส่ถ่ายรูปเบิ่งเด้อล่ะคันสมมุติว่าผู้ใดอันใหญ่ขนาดนึงบ่ได้ก็ต้องเปลี่ยนให้ผู้น้อยมานุ่งเนาะ
ลงยูทูบ บ่เนี่ย
ให้มันพอดีกับเสือ <laughs> เสือใหญ่ เออ ผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้หาอุปกรณ์การเรียนเนาะยังมาหาได้อยู่เนาะ
แอมธรรมดาแอมรุ่นเก่านะ มันมี power นำก็ได้มันม่วน บ่หลายซื่อๆนะ
หมู่ผู้ใดที่ว่าเมื่อเฮือนบ่ได้กินข้าวกินน้ำกลับมามาหับเนาะ
คือคือเดี๋ยวนี้เขาเขาก็บ่ได้จ้างแล้วแหละ
อยู่ในห้องนั่น
ของเฮากี่อาศัยเน้นเบสเนาะ
ให้มาหับเอาปึ้มนี่
เพราะว่าต้องได้มาหับเนาะขนาดได้มาแต่เมืองชนเลยก็ยังมาเนาะวันนี้ต้องได้ย่างมาหับ
แม่น อ่า เบสกับ
ไปแน่เอาลงในหมวก
นาคโนทางใดนาคโนใกล้กันขึ้นไปในจุกชุมนี่ทางแดงไปนี่ อัน
ใส่ในหมูไปออก
ก็มีอะไรเครื่องว่าทางทางเกษตรเด้ เครื่องเขาเจ้ามาตู้เอาหน่วยนะ
อ้าว
มัธยมอยู่มาเอาลงเครื่อง
ลงเครื่อง
วันนี้มัธยมเนาะมัธยมมนะอาจารย์
ถ่ายรูปเอ้าถ่ายถ่าย
อ่าแล้วก็ทำมาถ่ายรูป
แกะดีๆได้ทำอีก
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
แกะ
<laughs> ได้ไว้บ่จานเอาสวยบ่ขนมเขาก็เตรียมลายอยู่เลยเรือนี่สำหรับผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้อะนะอุปกรณ์การเรียนเนาะยังมาหับได้อยู่ฮะแม่นผมผมแล้วมาถ่ายรูปเขาสิใส่ถ่ายรูปเบิ่งเด้ออีลาคันสมมุติว่าผู้ใดอันใหญ่ขนาดนุ่งบ่ได้ก็ต้องเปลี่ยนให้ผู้น้อยมานุ่งเนาะ
ลงยูทูบป่ะเนี่ย
ให้มันพอดีกับเสือ <laughs> เสือใหญ่เออ
บ่ทันได้ตัด
บอกแกเอาโหลดให้มันเป็นระเบียบ
ถ่ายไปแล้วบ่ตัด ตัดตัดแล้วจังลง
อ่าเออท่านผู้ใหญ่แก่ได้อยู่แมันบ่
แก้ได้ก็ได้นอนแล้วแก้บ่ได้
เอออันนี้จะเอาลงเนาะมันบ่มีคนมาเด็กหน่อยบ่มาต้องพยายามให้มันเสาร์กว่านี้เวลาจัดให้นะ
อ๋อตัวเริ่มแดด
หยัง
ไก่พาเนี่ยครับโอ้เขาจ้างงานหลายบ่ได้ไป
หึ
ส่งเสียงไปแต่ละเทื่อ
งานละพันป้ายสองพันเลย
แพงเนาะ
แพงมากเลย
แพงแล้วไปแต่เทื่อเนาะคือเฮาไปทั้งคีย์บอร์ดทั้งยังได้แต่ห้าแสนนี่นะฮะ
อืม
ก็ขอไปนำกัน
อันนี้ก็ปกติคือตู้น้ำบานเขามีแต่กี่หัน
อ่าต้องต้องส่งน้ำเนาะ
สี่พัน แต่ตู้กับอัน
นุ่งเสื้อแล้วก็นุ่งส่ง
power ไปลงธรรมดาเปิดเพลงธรรมดาซื่อนะ
เครื่องใหญ่บ่
ก็ถามว่าเครื่องใหญ่แล้วสุดท้ายเขาว่าคือว่ามีตู้คอยนี่ตู้คอยว่าสิบแปดสี่หน่วยเนาะตู้เล่าว่า
เบสคือไอ้สมัยก่อนแมันบ่ เออเดี๋ยวไปขายเอาเพิ่นกำลังแต่ง
เป็นสิบแต่ว่ามันเครื่องบ่ถึงนะนะมันก็ดังบ่ม่วนมันเราใส่แอมธรรมดาแอมรุ่นเก่านะ
สำหรับผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้หาอุปกรณ์การ
เออ
มันบ่มี power นะมันก็ดัง
เรียนเนาะยังมาหับได้
ลาย
บ่ม่วน
อยู่เนาะ
ซื่อๆลาย
อะไรซื่อๆนะ
ผู้ผู้ใดที่ว่าเมื่อเฮือนเมื่อกินข้าว
ซื่อๆเบสบ่ได้
คือคือเดี๋ยวนี้เขาเขาก็บ่ได้จ้างอะไร
กินน้ำกลับมามาหับเด้อ
อืมเฮาอีเบส
ของเฮากี่อาศัยเน้นเบสเนาะ
เพราะว่าต้องได้มาหับเนาะขนาดเอ้ยมาแต่เมืองชนเอ้ยก็ยังมาเนาะ
บ่บ่เปิดดังแต่ว่าอาศัยแต่ว่ามัน
แนน
ชัดเจนมัน
อันนี้ต้องได้ย่าง
นะ
นะ
มาหับ
เบสก็เป็นเบสจังซี่นะกลางก็เป็นกลางมิเตอร์ก็ให้ชัดเจน
อ่า อ่า เล่ากี่ห้วยตู้เศร้าหน่วยร่วมเลยมัน
ลิ้นร่วมที่ยัวยัวกัน
มันออกมัน เออยอยอเลย
ดังคือเก่าแล้วก็นั่น
ดังคือเก่าดังแบบบ่มีเบสมีหยังหั้นนะ
อืม
ว่าตะกี้บ่มีตู้ไผเราก็กดอะไรราคาสามพันสี่พัน
เออแนวแล้ว เดี๋ยวนี้เราบ่ได้ออกพุ่นแล้วเขาเฮ็ดเนาะ
บ่ได้ออกเดี๋ยวนี้
เขารู้จักแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องเสียง
อืม
มันยังบ่หลายบ่เครื่องเสียงในบ้าน
ฮะ
ยังบ่หลายบ่
บ่มีนะ
เออมีแต่ของเจ้าของเรานี่
เออน้ำบานเนี่ยเขาอยู่ในขนมกันนะ
ดอนม่วงนี่แหละ นาสโนทางใดนาสโนใกล้กันบ่
นี่ขึ้นไปในจุดซุ่มนี่ทางแดนไปนี่อันดอนม่วงก็มีอะไรเครื่องเห็นว่าทางทางเกษตรเด้เครื่องเขาเจ้าอันตู้หกหน่วยนะ
จุดซุ่มมันเป็นช่องฝากบ่จุดซุ่มนี่ท่านฮะมันเป็นช่องฝากบ่
เออโอ้
ชีวิตเกิดมา มีค่าเหมือนกันทุกคน ฐานะมั่งมียากจน ล้วนแต่เป็นคนเด้อท่าน เริ่มจากจุดศูนย์แต่ต้นทุนมาบ่เท่ากัน คุณค่าความเป็นคนนั้น สำคัญความงามน้ำใจ ลิขิตขีดไว้ มีภัยอยากเกิดมาจน โชคดีได้เกิดเป็นคน ดิ้นรนสู่ชีวิตไป สองมือสองขา มีหูมีตา มีลมหายใจ ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้ ต่างมีจุดหมายปลายฝันทุกคน
ดีใจบ่มื้อนี้ ต่อไปเลยสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ เอาคนละคำก็ได้ เอาคนนี้ว่าจังได
เอาต่อไป
เอา
ต่อไปสิตั้งใจเรียน
อะเอา
ต่อไปสิตั้งใจเรียน
อะ
ขอบใจหลายๆที่มาช่วยเหลือ ต่อไปพวกเราสิตั้งใจเรียน
ก็สรุปคืนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือเงินทั้งหมดหรือว่างบประมาณทั้งหมดก็คือ สามล้านเก้าแสนสามสิบเก้าพันห้าร้อยกีบเนาะซึ่งพอดีใส่หมดในงวดนี้แล้วก็อ่าอุปกรณ์ที่เฮามอบก็คือมีสองโรงเรียนเนาะแต่ว่าเฮาซื้อเฉพาะหนึ่งโรงเรียนเพราะว่าอ่าหนึ่งโรงเรียนหันเรือมาจากบ้านแก่งปะเนาเนาะที่ว่าเฮาไปจัดกิจกรรมตอนนั้นแหละพอดีว่าเตรียมให้บ้านปะตงและบ้านปะตงบ่มาหามเฮาก็เลยเอาเครื่องกลับคืนมาแล้วก็มาใส่ในงวดนี้เนาะฉะนั้นถ้าแบบรวมงบทั้งอันนี้ก็ ก็ประมาณ หกเจ็ดล้านพุ่นแหละพี่น้องเนาะทั้งปึ้มทั้งอ่าอุปกรณ์การกีฬาก็พอดีหมดเนาะซึ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อป้าภูธรแล้วก็ผู้ให้ทุนทุกท่านเนาะที่ว่าร่วมสมทบทุนมาแล้วก็ได้เฮ็ดกิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะแล้วก็อ่าก็มีค่าใช้จ่ายที่ว่าจ่ายเกินเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าอ่าป้าภูธรเพิ่นก็ให้เงินจำนวนหนึ่งเนาะแล้วก็อ่ามีผู้เอ่อบ่ประสงค์ออกนามก็ให้ให้จำนวนหนึ่งเนาะฉะนั้นก็เลยว่าเฮาก็สิไปเบิ่งในตัวหน้าเนาะ <laughs> บ่ได้รวมในคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้เนาะถึงว่าแฟนคลับบางท่านอาจจะบ่ได้ร่วมสมทบทุนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ทิพย์มาโดยตลอดเนาะบ่มีทุกท่านก็บ่มีทิพย์แล้วก็ทีมงานในมื้อนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เอื้ออาทรพวกเขาจากหนท่านก็คือคนเปี่ยมด้วยน้ำใจ